อิธานิตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปรินิพพานโตปัฏฐายะ สัสสัทยุตระปัญจสตาธิกานิทเวสังวัชรสหัสสานิอติกันตานิ ปัจจุปันนการวเสนะ มาคะมาสัสสะ วุทวารโรทินัง วารวเสนะปนะ วุทวารโรโหติเอวังตัสสะภะคะวะโต ปริภาณาศาสนายุกาลคณนา สันลเขตภาติ สุภมัสดุพระพุทธศาสนายุกาล จำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ล่วงแล้ว 2566 พรรษา ปัจจุบันสมัย กุมภาพันธ์มาส สุรทินที่ 8 กุม ภูมิวานพระพุทธศาสนายุกาล จำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีนัยยะอันพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย พึงจะกำหนด นับด้วยประการฉนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีสิทธิภพรสุมังคลาอาคมพรหมวิหารสินธฐานดวงวิเศษเป็นเหตุเพื่อให้สันทั้งหลายให้โยสุขเกษม เติมของพามบรมโพธิสัตว์เจ้าแห่งเฮานี้ได้สร้างโพธิสมภาร นานมาเป็นผ่านทานเพื่อให้ได้เรียกลาตันพญ สัมปัญญุตญาณการเป็นพานทัศนกาสมุทานถวยน้อมนมัสการ แก่พระพุทธบรมบาทโอกาสกุศลวิสัยไมตรีจงมีแก่ นาคคนมนุษย์กุมพันขันธยังอาลาคารเทพันดาสุราสุรินอินพรหมยมราชา เทปันติลาคนฝูงสลาดนักปะเจ้าทั้งหลายจงหำเพิงหายังหิตานุหิตาปัญโยชน์แก่ตนและทาน อย่าได้ขาดอย่าได้ประมาทจงตั้งใจฟังยังมหาสังกาศอันจะโพด ยังปาวรพุทธศาสนานั้นมีประมาณวันใดหาวัสหาภาวัสแล้ว โดยแท้ดีเลโดยแท้พระพุทธเจ้าแห่งเฮานี้ได้สร้างสารธรรมเสียแล้ว และบ่หูเฒ่าบ่หูเข้าพยาธิและบ่หูตาย บ่หูเกิดบ่หูตั้งกำเนิดในวัฏสงสารเมื่อไปรุ่นเลยโดยแท้พระพุทธเจ้าแห่งเฮานี้ ได้สร้างโพธิสมภารเสียงกาลาเฮืองนานมีประมาณว่าได้สี่อสงไขย ปลายแสนมหากาพที่จักนับเจ้าใดรัฐปัญญากร แต่พระพุทธบรมบาทแห่งพระนรราชที่ปังกรปางเมื่อ เจ้าได้เป็นสัตสีสุเมนทรเจ้าก็จริงถอดตนนอนเหนือพงพระราชตั้งสะอาดเป็นเขาตับต่อเท่า อันใดเป็นเจ้าสีถาดราชกุมารเจ้าก็จริงได้เสวย สีสมบัติในปังคพศาสตร์ราชมนเทียนมีประมาณว่าได้16 ขวบเขาเจ้าก็จริง ได้สืบราชสีสมบัติเป็นเจ้ากษัตริย์แทนพ่อ นานประมาณว่าได้29 ปีมีสาวสีน นางนักสนม 60,000 หน้าสอยซื่นโสภา มีนางยาสุนทราพิมพาเป็นเขาเจ้าจริงลิงเห็นยังคนหนุ่มเนานักสนม บางพองนอนเปื่อยตนเงียบผมอยู่พี่ภาคพี่ภาคบางพองนอนเดี่ยวปากและโคฟัน เจ้าก่อยินอัศจรรย์ใจเจ้าอยู่บ่แล้วบางพองนอนยิงแขวและน้ำไหลเหือย บางพองนอนเปื่อยตนและขิ้งเนื้อเจ้าก็เย็นเกียดเอาเอือเย็นในสงสารในขันธสันดานอยู่ที่แจวที่แจวพาตนแก้วจริงลิงเห็น ยังคนทั้งหลายอันตายและอันเฒ่าอันเขาพยาธิจิตตุบาททลการเจ้าก็จริง กาวะโอโนสงสารนีตั้งเป็นอนนาวาสบ่ฮอนขาดจากคำเฒ่าและคำตายแท่นอควรที่กู พระตาวะองค์หนีไปขนขวยหายังพญาสัพพัญญุตญาณดวงยิง เจงควรสะแลด้วยแท้เจ้าคนิ่งในใจดังนี้แล้วก็จึงได้ละ ป่าเสียยังลูกแก้วและเมียหักอัคคาวลปิตามารดาแห่งตนเสียแล้วเจ้าก็จริง สอนเด่นออกไปสถิตอยู่แถบประตูปราสาทเจ้าจึงอนาถยังเตียยังนายสันนาอามาตย์ ให้ไปห่างมาแล้วยังมาแก้ววรคันธา มีสันนาอามาตย์เป็นวรสหายมีหมู่เทพนิกายทั้งหลายอันมาแต่หมื่นโลกธาตุทุกภพ พร้อมทุกภาคจักรวาลอันมีหมู่เทพดาทั้งหลาย ก็จึงมาหาบจับจมเอาแล้วยังตีนมาแก้ววรคันธา เจ้าจึงเปียเดชลีลาภาคจากเมืองแก้วกาเบลาบุรีเสียงลาตีขึ้นหงมาแก้วหงควันไป โอโมเทพนิกายทั้งหลายมาแห่แต่ทุกกรรมบุรีหนีไปบวชแถบลิงน้ำแม่นา แถบลิงน้ำอนุมานาทีบุญสะแลหน่อยหนึ่งบ่มีนาน พญามารก็ขี่สร้างเมขลามาขวางอยู่ต่อหน้าจิงกาวา สิทธัตถะจุลาเจ้าสิทธาราชกุมารเอ๋ยเจ้ากูจงคืนเมื่อเสวยลาแทนเมือง พาบุญเฮืองตนพอบอนเทินนายังบ่นานมีประมาณว่า7 วันแล้วแทนแก้วก็จะเกิดมาหาแลนา แต่นั้นเจ้าก็บ่อะไรเจ้าก็จึงขี่มาไปสู่แม่น้ำอโนมานาทีคุณสะแล แต่นั้นเจ้าก็จึงสันเทศเหนือกองทรายอันดีวิเศษแล้วจึงถอดดาบคันไส้สี ดาบแก้วอันแล้วด้วยบารมีธรรมดวงยิ่งสินจิตตวาเจ้าก็จึง ตัดยังเกศเก้าเกสีโมลีสัตว์ขึ้นเหนืออากาศด้วยลาสาอธิษฐาน ว่าโอโน ผีว่ากูออกบวชจากได้เป็นพระเจ้าแท้ดีหลี ขอ ให้เกศเก้าเกสีแห่งกูอย่าได้ตกลงมาเหนือแผ่นดินจงบินบนอยู่เหนืออากาศ เมื่อนั้นบันอินทาธิราชตนเป็นผัวนางน้อยนาฏสุสดาก็จึงเอาหัว ทูลกาอูบแก้วหาบเอาแล้วและนำเมื่อถาปนาตั้งไว้เหนืออากาศ ในสันฟ้าลาชื่อว่าตาวติงสาก็ปรากฏชื่อมา ก็ปรากฏมาชื่อว่าธาตุเกศแก้วจุลมณีก็มีในกาลบัดนี้สะแล ด้วยเทพพระพุทธเจ้าแห่งเฮานี้บวชทะลงพันหนวดนั่นประมาณ ว่าได้
ห้าใบไอ้สี่ใบใบเศร้า
6 วันษาแล้วพระตนแก้วก็จึงเสด็จ
ใบเศร้าห้าใบ อ่า บ่มันเด็ก
ขึ้นสู่ควงสีมหาโพธิ์แท่นแก้วอันสูงได้18
อยากได้ใบเศร้านำเอาให้ร้อยหนึ่ง
ศอกเจ้าก็จึง
งานเนาะลุง
อวยหนาหอต่อหนบุรพา
ยาไปยาไว้
ภาวนาอยู่เหนือแทนแก้วบนสะแลแต่นั้นหน่อยหนึ่งบ่มีนาน
บ่ไม่ใช่นั่งอยู่นำเนี่ย ข้านเฝ้าเฮือนบ่ เออ
พานยอมมันก็จึงใส่ลูกสาวมาล่วงทั้งสามสาวอันงามสะเล มสะแหลมสองปลายแก้มคือดังผิวคำ
รับเบิ่งแล้วเลย
จำให้นางทั้งหลายมาทำมายาตัดต่อยิกขิวหอเนืองนั้น
แล้วหลวงพ่อรับ เงินจักบาท
เสียงจากันพี่ปากลิ้นไหลหลากมายาเอินปากจาเสื่องสู่อูตูเอือเตือ เสื่องสู่อูตูเตืออูเอือควยแค้นเหรียญลีลันอัศจรรย์เสียงหัวนั่นอาเฮย ปากจืนเจยเสียงเจือจับเจือกันจองเหนียวยิกเขียวอยู่ลีลาลีลาเอินปากจากันอยู่จี้แจวจี้แจว พายอดแก้วองอาจพาพุทโธเอ๋ยสามีโคจอมมิง
รับให้เนี่ย
เจ้าก็บ่ตานปากจากสิ่งจอดอมภริยาน้องแก้วบัดดีพาพันแผ่วจอมสี เจ้าก็บ่มี
รับ
ใจอะไรไม่ตีหักหอก็บ่ตาก็บ่เตือนต่อต้านกันหมู่สงสาร ดอมอินทีมานอันมากระทำมายาอาการตันต่อยิกขิวหอเนืองนั้น เพื่อว่าอยากให้สัพพัญญูมีใจกสันดอมตนสุดตายิง เมื่อนั้นบันสัพพัญญูเจ้าก็จึงกล่าวกันตุการเยี่ยมหัวสันหน่อยหนึ่งแล้วพาตนแก้วก็จึงกล่าวว่า ดูลาอิทธิเอ๋ยสูนี่ตั้งหากแม่นเสือศาสตร์พัญญามานแต่นอมากระทำอาการตันต่อ
เฮ้ยเอาตัวนั้นก็ได้ครับพ่อแรกตัวนั้นก็ได้
เยเกี่ยวหอเนืองนั้น
มีความบ่
มีจิตกสันดอมกูสุทธยิงเพื่อว่าอยากได้องค์กูพระตถาคตาเมื่อเป็นผัวแก้วแทบเนื้อแท่นนอนสู่แท่อันสลือ
รับเรื่องไหน
แต่นั้นบรรพาผู้ทอนเก่าแล้วเจ้าก็ทมน้ำลาย
ได้เนี่ย
ไป พี่พระพี่พายเมื่อนั้นบรรนางทั้งหลายลวดนางอยู่บ่ปากก้มหน้าหากละอาย
ยกขยันเด้อไปยัย ยกขยันถวายไปนำพร้อมกัน
เลยกาบกายหายเป็นยาเท่าส้มโซเศร้าสารการเนื้อนางย่านอยู่กลัน เนื้อทิ้งสั้นไปมาก็จึงคืนเมื่อหาพัญญามานตนพ่อผู้
ยกไปนำแล้วไปยัยแล้วถือเงินใส่ ต้นข้อทาน เดี๋ยวจะ
ใจบาปบ่ท่านพิจารณามีแต่ใจโกธาอยู่จีแก้วที่แก้วก็จริง
จะหลงโพ
ขี่ช้างแก้วเมขลาผันพายมาลีลายง่วงปลายเปลืองอยู่ลีลันลีลันเสียงสั่นเทือน นั่นมีกองงาสร้างสองสนสวนเต็มสนามขวงเขตบางพอง กับเพศเพียงให้เป็นรั้วบางพองห้วยคาถาให้เป็นมาบางพอง แลบลิ้นต่อตามกันเสียงนั่นเรื่องถูกแข่งแพงแพงแกว่งกว่ายิ่งบางพองโบดำดินออกมาลีลายลีลายบางพอง กวาดแกงเอาและตะแวงทำเสียงแข็งปากหายลายลายเมือดมัวมนสนสนรั่วทั้งสาง ว่าจางมาแปรมังเอาแทนแก้วพระพุทโธสักโกเทวราชวงหมู่เท้ามาดฟ้าและอินพรหม สอนสอนนี้ลีลาวพวงโมเทพดาวเลิกลาหนีทั้งนาคีและคุดนาคสัมผัสพร้อมอนิจจัง ก็บ่เหลียวหลังมาหอแต่นั้นยังแต่พระพุทธังแก่นไทยใจใจตั้งต่อบารมี อันเป็นดวงสีดาบกาฟันแทงขาผงหมู่คนมานบ่มีนานตนเป่ง คือเกินเท่าธรณีอันสักขีแทนแก้วอันใดแล้วแต่ภายหลัง อาเนกาสาติสังสรังอันนำมาทุกศาสตร์แก่พระบาทและพระมุนีศรีรัตนาแก้วโคดมบุลม มานาถพระชินศาสนาฝูงหมู่บารมี30ดวงประเสริฐ เกิดพร้อมนำมาพระปัญญาบารมีวัดเป็นหลอบอธิษฐานบารมีอ้อมระวังหนี ศีลบารมีเป็นหอกดาบเมตตาบารมีผาเป็นปืนเนคขมะบารมียืนตั้งต่อ อุเบกขาบารมีก็เป็นเวียงทานาบารมีเลี้ยนระวังเป็นตายขันติบารมีกลายเป็นนาไม้และปืนไฟ วิริยะบารมีอย่ายังไปถูกแข่งแพงแพงแก่งไก่ยิงถือหัวม่านทลายเป็นเฟืองฝูงปลาเฟืองกับไฟที่ม่าน ทางผีสารภายเพทางกีบปีภายพังหนีธรณีควันอัศจรรย์เขาสุเมน ผ่านโยขี้ขวงขี้ขวงน้ำสมุทรขวงต่อขวง มางแตกตีฟ้องละนองละนอกบังเกิดเป็นข้าวตอกดอกไม้บูชาบังเกิดเป็นปุผา บัวบานจีจุมจอดหน่อยบานสอยตีบานย่อยสอยสังวานเต็มสันฐานเยียนระดาษถวยบูชา พาบาทไทยผู้บานแต่นั้นบ่มีนานปางเบื่อปัญญามานมาเฮวเอาแทนแก้วสัพพัญโญ เป็นดังทอดละนี่หลวงจากพาผืนเป็นสองอันหนึ่งคือดังเสียง ขวนฝ่าพาลงมาที่คืนนางธรณีตื่นเฮหน โสนลาวนใจที่คอยที่คอยนางนานน้อยสอยสีธรณีเจ้าเจง ถอดมวยเก้าเกตเกสี เป็นนาทีไรน้องที่ถาดที่ถาดสร้างกลมขาบกัดสังงา สร้างดินคนกี่ทางนาที่ลังพันผายก็ พายหาโทบเท้าพญามานเอายินกัวทืน ทวนหัวผันโยขี้ขวงขี้ขวงกลมขับไหวปนมก่อนย่อมือแหว วางคิวแถบเกียรติเกศาถวยบูชาขับไหวผ้าแกนไทยอันนิจัง ว่าพระพุทธังเอ๋ยภายโปรดข้าน้อยขออนุญาตโทษแท้ดีหลีแต่นั้นบรรสัพพัญญูเจ้าก็บ่ กลัวเกียงสังสักยาคือดังไกสอนสีหาลาตังอินทรีย์พาก่อลาลึกนึกถึง บานลำมีธรรมอยู่จี้แจวจี้แจวเจ้าก็จึงได้เลียงรัตตัดปัญญาสัพพัญญุตญาณเป็นพระ อานทังคเตสุริเยในเมื่อสายสุริยาตกต่ำคำบอมแผ่พุ่งม่าน คือดังเสียงกาดานดังขี้คือขี้คืนพลึกตื่นหนหวยก็จึงเอากันน้องพายก็จึงเอากันน้องพายออกอยู่อ้อมขอกจักรวาลในสถานสันนอกตั้งอยู่ขอกเขาอยู่ขั้นทอน เพื่อว่าหาที่ จากอุปไมยบ่ได้พระยอดไทยตนบุญในเมื่อสายอรุณ พวงออกมาแล้วพระตนแก้วก็จึงได้เลี้ยงรัตตัดปัญญาสัมพันยุตตัญญาณอันถึงนิรพาน ธรรมาเจ้าอันบ่หูเฒ่าบ่หูเข้าสารการ
เดี๋ยวก็จะว่าเขาบ่ได้เฮ็ด
บ่หูเข้าพยาธิและบ่หูตายบ่หูเกิดบ่หูตั้งกำเนิดในวัฏสงสารเมื่อภายรุ่นเลย
ผมทันไปอยู่
ก็ย้อนมันเปิดบ่ไป
ผมว่าอยากทันไปอยู่